สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ก๊อฟและเกม LEGO Jurassic World นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ที่เจ๊จะเล่นให้น้องๆได้รับชมกัน เอาเป็นว่าเกมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เย้ อุ้ยตกใจนึกว่าไดโนเสาร์ อันนี้คือหมูนั่นเองนะ ตอนนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะขนย้ายไดโนเสาร์นะจ๊ะ ข้างในนี้น่าจะมีไดโนเสาร์อยู่ อุ้ย คนตกใจ คนตกใจไดโนเสาร์ร้อง
I want tasers on full charge.
ฉันต้องการคนเต็มที่เลย ยังจะกิน เอาหยิบผิดด้านอีก Raptor Transfers นะคะ Raptor ก็ตัว Raptor นั่นเอง Transfer แปลว่าเคลื่อนย้าย ก็ต้องเคลื่อนย้าย Raptor นั่นเองนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เจ้รับบทเป็นนายพรานใส่หมวกตัวนี้นะคะ เวียนไปเวียนมา สามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วย เป็น ชื่ออะไร เจอรี่บราวน์ ตอนนี้ชื่อโรเบิร์ต มัลดอน อันนี้เป็น DNA อ่ะ
Hi there,
ไป
it's me, Mr. DNA,
สวัสดี ครับ
and I'm here to help you.
ผมชื่อ Mr. DNA ผมมาช่วยคุณในการผจญภัยใน LEGO Jurassic World นี้ โอเค ก็คงน่าจะมีคำแนะนำดีๆเนาะ หน้าที่เรา คือเก็บเหรียญก่อน
Sorry, there's no way to get up to the raptor pen until the new generator gets unpacked and built.
เขาบอกว่า Mr. DNA บอกว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถขึ้นไปได้ครับ เพราะว่า generator ตัวปั่นไฟมันไม่ทำงานครับ เจ๊ก๊อฟต้องมีหน้าที่ทำให้ตัวปั่นไฟทำงานครับ แต่ก่อนที่เจ๊ก๊อฟ จะไปปั่นไฟเจ๊ก๊อฟขอเก็บเหรียญก่อน อาจจะมีสำคัญอะไรในนี้ก็ได้ อุ้ย ทำลายข้าวของได้เหรียญด้วยแฮะ ทำไมถึงอย่างนี้ล่ะ ที่จริงการทำลายข้าวของไม่ดีนะน้องๆนะ อย่าทำลาย แต่นี่เป็นในเกมนะจ๊ะ เพื่อเราจะได้เก็บ เงินเก็บเหรียญเนาะ เขาดูจากข้างบนสุดนี่บนหัวเรานี่น่าจะเป็นที่เก็บพลังงานได้ มันต้องมีอะไรสักอย่าง ดูสิ โห เจ๊ก็ไม่น่ารักเลย ทำลายข้าวของ อ่ะ เอาเป็นว่าตามเนื้อเรื่องดีกว่าปะ
Oh, yeah, this is good coffee.
โอ้ย โอ้ กาแฟดี เหลือเกิน
It almost makes up for the danger and humidity.
It all the way for you. Better Danishes.
อันนี้คือพนักงานนะจ๊ะ พนักงานก็พูดว่าอุ๊ยกาแฟดี แต่งานเขานี่ก็ทำให้แบบเครียด อ่ะ ไหนทำอะไรได้บ้างนะโอเค อ้าวถ้าทางเราต้องสร้างนะจ๊ะ อ่ะ ไปดู generate ไปดู DNA ก่อน Hold B กด B to สร้าง object นะครับ โอเค สร้าง object object ก็แปลว่าของนั่นเองนะ ก็คือกด B นั่นเอง สร้างตรงนี้ เย
You have to kickstart it with your stun rod.
้ เจ๊ได้ตัว generator แล้วค่ะ ทำไงต่อแล้ว จ๊ะ
Can I be of assistance?
อ๋อ use อะไอตัวนี้ ก็คือในต้นคลิปเมื่อกี้ ต้นเรื่องเมื่อกี้ก็คือคนที่จับผิดด้านนั่นแหละค่ะ ต้องกดเข้าไปต้องใช้ผู้ชายคนนี้ เพื่อที่จะไปเปิด generator นั่นเอง อ๋อ กด Y เพื่อจะเปลี่ยนตัวก่อน โอเค โอเค เราก็เปลี่ยนตัวเรียบร้อย โอเค เปิดได้แล้วจ้า generator บันไดก็ขึ้นมาแล้ว
By the way, whatever you do, don't try licking the ends of these things.
เขาบอกว่าอะไรที่คุณทำก็ตามนะ อย่าเอามือเข้าไปใกล้สิ่งนั้นนะ อ๋อ เดี๋ยว raptor มันจะกินเรานี่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเคลื่อนย้าย อู้สิ่งที่เราต้องเคลื่อนย้ายเข้าไปค่ะ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง กดเข้าไปเลย มา เร็วๆ ใครทำอะไรกรงเนี่ย ต้องซ่อมก่อนนะเนี่ย โอ้ย ทำไมมีปัญหาเยอะจัง โอเค สองอันแล้ว สองอันแล้ว เราจะได้สักเหรียญไหม อีกอันอยู่ไหนอะโอ้โหโอ้ เจคอบตกใจ ไหนมิสเตอร์เอให้ทำอะไร ต้องเปลี่ยนเป็น hunter ค่ะ อ๋อ อ่ะ ก็คือตอนนี้เรามี2 character เนาะ character หนึ่งจะเป็นช่างไฟที่เกี่ยวกับ electric เนี่ยเขาก็ต้องทำ แล้วก็คนที่ใส่หมวกเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ตามรอย track footprints ก็คือตามรอยเท้านั่นเอง ก็ต้องใช้อีกคนหนึ่ง โอเค อ่ะ โอเค ต้องกด V อ่ะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนคนละ เปลี่ยนเป็นมิสเตอร์คนนี้นะคะ มิสเตอร์โรเบิร์ต อ๋อ ไม่ใช่ มิสเตอร์อาร์โรเบิร์ต ถูกต้องละ เราตามรอยเท้า ตามรอยเท้า
So, do you know what we do if the raptor escapes?
Yeah, Muldoon says to get up somewhere high so it can't reach you and only use our weapons as a last resort.
เขาบอ กว่ารู้
Oh, so there's a proper plan. Huh. I was just gonna push you over to distract it and then run.
อ่ะฮะเขา โอเค เขาพูดว่าทำยังไง raptor มันถึงจะหนี ทำยังไงถ้า raptor หนีไป เขาบอกก็ต้องดูไปขึ้นที่สูงๆเพื่อที่จะดูนะจ๊ะ ก็คือตรงนี้ก็เป็นหน่วยงานของการที่จะเก็บ raptor นั่นเอง ดูแลสัตว์เลี้ยง
How does this panel work again?
Use a gun such one carry by Mr. Robert นะคะ
Do I have to put in my
To hit Lego target Hold กดปุ่ม
social security number?
X แล้วก็เล็งไป
Huh.
โอเคโอเคโอเค กด X แล้วก็เล็ง
It's my mom's Asian dog ear.
ไปนะจ๊ะ ยิงไปเลย
I'm just gonna try ramming it.
ทำลายข้าวของอีกแล้ว ทำไมเจ๊ก๊อฟชอบทำลายข้าวของเนี่ย อ๋อ ได้หนึ่งอันแล้ว อ๋อ ตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่คุณผู้ชม นี่ก็คือต้องหาให้ได้ครบ เพื่อที่จะลาก กรงแรปเตอร์ลงไปนะจ๊ะ อย่าบังเขาสิ บังเขาทำไม เป็นไรอ่ะ มีปัญหาเหรอ สงสัยจะพังแล้วนะตรงนั้นน่ะ ไหนเครื่อง generate อยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ เอาตามอีกรอบนึงเหรอ เอาไปไป เขาให้ตามอีกรอบเราก็ตามอีกรอบนึง รู้สึก อ๋อ ได้แผ่นอีก เจออีกแผ่นหนึ่งแล้วค่ะ ไม่เอาปืน เอาตรงนี้ เรียบร้อย เอาไป pushing เอาไปดันกันเลยทีม อู้ steady อยู่นิ่งๆนะ step back แปลว่าระวังด้วย ถอยหลังมาหน่อยนึง รู้สึกจะดันไม่ไหวน่าจะ รู้สึกว่าต้องใช้เจ้ช่วยแล้ว เขาดันไม่ไหว
I love to teach.
Walk into heavy Lego object to push them along. อ้าว ดัน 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 ดันเลย ดัน ดันเลย เรียบร้อย
Cage ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will you?
อ้าวเคสติดอะ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลย อ้าว everything หลุดอยู่ข้างบน คือจะให้ทีมโหลดแรปเตอร์แล้วแต่มันมีปัญหา
Good luck. I can't figure that panel out at all.
โอ้ โชคดีนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับนี้เลย ขึ้น ซ้ายขึ้น เอาขึ้น ซ้ายขึ้น โอเค ได้แล้ว มี generate อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งค่ะ เราต้องเปลี่ยนคนเพื่อที่จะขึ้นไป generate คือแบ่งแยกหน้าที่กันได้อย่างชัดเจนคุณผู้ชม เกมนี้ คือความถนัดของใครของมันนั่นเองนะ อุ้ย เอาไส้กรอกขึ้นมากินอีก raptor ได้กิน อุ้ย มือติด มือติด ใครก็ได้ช่วยเขาที ยิงเลย อย่าไปยิง อย่าไปยิ เอ้า โถ <laughs> คือมือไม่ได้ติดคุณผู้ชมไส้กรอก อยู่ที่ฟัน raptor raptor ไม่ได้กินแขน
Velociraptor?
No, not Velociraptor.
เขาหา velociraptor เฮ้ยงู
Maybe one of the other dig sites has turned up something.
รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขาจะขุดอะไรได้นะสองท่านนี้เขาเป็นคนขุดซากไดโนเสาร์นะจ๊ะ ก็ checkpoint แล้ว มาเจ๊ก็
Ugh, all I keep finding are old coins.
จะเล่นยาวๆ ให้
What?
ดูเดี๋ยว
Really?
ขอ save ก่อน save นะ save ก่อน
That's amazing!
ฮะเจอแล้วเนี่ย
Huh?
สุดยอดเลย
How so?
แล้วได้ไงต่อเนี่ย
Well, until now, we had no idea that dinosaurs had any kind of culture, let alone a system of currency.
Ugh, remind me, what are your qualifications for being on this dig again?
I own a spade!
เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าขุดได้อะไรมา แต่เขาก็พยายามทำเต็มที่นะคะ คือตอนนี้เรามี2 character ค่ะ คือนักโบราณคดีที่ชื่ออลันแกรนต์กับเอลี่นั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่าเรามาสำรวจรอบๆดีกว่าว่า ตอนนี้เขาก็กำลังขุดกันอยู่จ้ะ เจ๊ก็ขุดไปเดินตามรอยไป
Oh, I can feel it. There's a raptor right under here.
เฮ้ยฉันรู้สึก ได้ว่าต้องมี raptor อยู่ในนี้ อ๋ อ
Yep, I am bang on target. I just gotta keep digging for a couple of more minutes.
ฉันรู้แล้ว ฉันก็ต้องขุดกันไปเรื่อยๆ
Just a little further.
ขุดไปเรื่อยๆ คือต้องรักจริงๆอะงานอย่างเงี้ย คือน่าจะเป็น2ไทม์ไลน์นะที่เจ๊เข้าใจอยู่ตอนนี้ก็คือไทม์ไลน์หนึ่งอยู่ที่สวนสัตว์ของ Jurassic Park นะคะ แล้วก็นี้ก็อยู่ที่สถานที่ค้นพบไดโนเสาร์ซากไดโนเสาร์เนาะ
Mr. DNA, at your service.
ใช้ลักษณะนี้ขุดเข้าไปโดยผู้ชายคนนี้นะจ๊ะ แล้วก็ dig แปลว่าขุดตัวนี้นะ dig dig โอเคปึ๊บไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
Oh, come on.
โอ้คือเหมือน
It was there?
ได้แล้วเหรอ โอ้ย
Close.
อยู่ใกล้ อ๋อ คือคนขวามือเนี่ยเขาขุดไม่เจอจ้ะ แต่เจ๊ขุดเจอ แล้วเจ๊ก็ทำการประกอบนะ โอ้
Velociraptor?
เวโทรแรปเตอร์หรือเปล่า
Yeah, it's good shape, too.
ใช่ ใช่ใช่
I want partial credit for that thing.
สวยด้วย
Basically mine.
ให้ทำอะไร วะ
I'm here to help. You.
ใช้เอรี่นะคะ ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปข้างบนเพื่อสำรวจ โอเค แสดงว่าเอรี่กระโดดเก่ง ไปเลย โอ้ กระโดดเก่งจริงด้วย โอเค อ่ะ แล้วก็ทำอะไร อ๋อ สร้างบันไดให้เพื่อนขึ้นมานั่นเอง เอาไป ลงไปเก็บเหรียญก่อน มา เข้าเมา เข้าเมา ไปแล้ว ตรงนี้น่าจะมีอีกนะ
Glued in there? Come on.
มีอะไรติดอยู่แถวนั้นไหมเนี่ย
Phew. I'll be extinct by the time I get this thing out.
ทำไมอ่ะ
Yeah.
เขาพยายามเอาซากออกมาจากเขาบอกว่าโอ๊ยทำไมมันเอาออกยากจังเลยเนี่ยอะไรประมาณนี้บ่นทำไมคนงานขี้บ่นจังอะ คนงานขี้บ่นขี้บ่นทำงานอย่าบ่นสิ เจ๊ต้องทำลายทุกอย่างเพื่อเอาเหรียญ อ้าวนี่คืออะไรคะ หืมอ้าว1/4แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอันเนี้ย เจ๊ต้องหาคอยเก็บให้ได้ ปึ๊บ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  What's that?
A jackhammer? Oh, now we're talking.
Jackhammer อ๋อนี่
I promise I'll be careful.
ไง โอ้โอ้หลบหลบหลบ
Ooh, that might need some assembly.
คือเจ๊ทำ jackhammer ให้เขาขุดออกมาแล้วก็เจ๊ก็ประกอบใหม่จ้ะ ได้มาอีกหนึ่งตัวเอาไปโดนเพื่อนอีกเจ๊ก๊อฟทำลายเพื่อน ก็เอาขึ้นไปโอเค อุ้ยข้างในมีอะไร have something เย้1/10โอ้โหต้องเก็บต้อง10อันเลยเหรอ เจ๊ไปไหนต่อเอากลับค่ะกระโดดเอากระโดดเอ๊ะเอ๊ะ เราต้องสำรวจพื้นที่ให้ได้เยอะๆ
<sighs> The one day I forget to bring scissors.
ฮ่าฉันรู้แล้วว่าฉันต้องลืมเอากรรไกรมาสักวันหนึ่งอ๋อสงสัยเขาต้องตัดอ๋อต้องใช้ sharp object อย่างเช่นในตัวนี้ค่ะ such as อะ เพื่อที่จะตัด เจมีไหมอะรู้สึกว่าเจไม่มีนะ
Maybe it's a bowline?
มีใครมีบ้าง ไม่มีอะสงสัยต้องอยู่ในนี้แน่เลยมะเรามาช่วยกันหาดีกว่า
Remember, Dr. Sattler and Grant want us to be especially careful when digging up this fossil.
อ๋อเขาเรียกว่าฟอสซิลใช่ใช่ เมื่อกี้เขาพูดว่าต้องขุดดีๆนะด็อกเตอร์ท่านกำชับมาว่า ห้ามทำอะไรกับฟอสซิลเลยคือต้องขุดดีๆอุ้ย หมายความว่าไงเนี่ย ต้องการรถดูดรถดูด แล้วรถดูดอยู่ไหนอะเจ้ไม่มีรถดูด อยู่แถวนี้เหรอ ต้องหารถดูดให้ได้ค่ะ อ่าเห็นลูกล้อแล้ว เห็นล้อเป็นลูกๆแล้ว เด้งเด้งอยู่ใช่จริงด้วย เย่ต้องขึ้นไปขับนะจ๊ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขุดฟอสซิลกันไม่ได้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
Oh, sure. Do as I say, not as I do.
อ่า
Next time, I'm just bringing a sandblaster.
Sand Blaster สงสัยตัวนี้เขาเรียกว่า Sand Blaster ค่ะขุดเลยบลึบ บลึบ บลึบได้มาแล้วไหนมาประกอบสิได้อีกตัวแน่เลยใช่เลย รึม เย้อุ้ยเขาเจออะไรอ่ะ
6-inch retractable claw, like a razor, on the middle toe.
อ๋อ ได้ raptor claw มาค่ะ ได้เล็บของ raptor มา ก็คือตัวนั้นแหละ อุ้ยคมมาก ตัวที่ไว้ใช้สำหรับตัดเชือกนั่นแหละจ้ะ
Dr.
6 นิ้ว
Grant, Dr. Ellie,
ดรแกรนดรเอลี่
we're ready to try again.
มาเรามาลองกันอีกรอบดีกว่า
Computers.
Feelings mutual.
สงสัยมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ นี่แล้วเจ๊ก็ต้องมาช่วยเขาตัดตรงนี้ โอเค โอเค ไปช่วยเขาตัดเชือกก่อนดีกว่า
I give up. You give it a try.
คือถ้าเห็นจุดๆลูกน้ำคือคนนั้นเป็นคนพูดอยู่นะจ๊ะ คือคนซ้ายมือเจ้เนี่ยเขายกยอมแพ้ละ ยกมือยอมแพ้ละ ไม่เอาละ ไม่ลองละตัดไม่ออก
It's never too late to learn something new.
อ๋อ มิสเตอร์ DNA บอกว่าไม่ช้าไปหรอกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะจ๊ะ ใช้ได้กับทุกอย่างเลย มา ตัดเลยจ้า
Be careful. That rope's holding up some,
ระวังนะ เชือกนี้มันมีของบางอย่างหนักๆ
what's it called?
อยู่โอ้
Delicate equipment. That's it. It was holding up a bunch of delicate equipment.
โอ
Oh,
้ นั่นมันเครื่องมือทั้งนั้นเลยนะ
sorry.
อ้าว สร้างทางขึ้นก่อนนะจ๊ะ ช่วยเหลือกันดีมาก เจ๊ชอบ ต้องเก็บให้ได้ นี่ถ้าได้ generator ข้างบนเต็มหลอดนี่จะเป็นยังไงเนาะ เอาตามขึ้นมาค่ะ เจ๊ต้องพยายามตีทุกอย่างเผื่อมันต้องมีของอะไรที่ใช้ได้อะคุณผู้ชม มันก็อาจจะออกเป็นการทำลายข้าวของหน่อยหนึ่งนะ ตีซะห้องน้ำพังไปหมดเลย นี่เขาขุดอะไรกันอยู่อะ เจ๊ต้องไปหาอะไรให้เขาช่วยขุดเลย นั่นไงมีอะไรจริงด้วยเนี่ย เห็นไหม เราต้องค้นหาอันที่สองเย้ ไม่รู้จะได้ครบ4อันหรือเปล่านะเนี่ย เอาไปไป มิสเตอร์อารันไป มาทางนี้ เข้าเมาเข้าเมา
I found a perfectly preserved Compsognathus thigh. Really?
เขาบอกเขาเจออะไรสักอย่างนี่แหละ
No.
สุดยอดมากเลย
That's mine. I had chicken legs for lunch.
เอ้า จะพูดถึงเรื่องจะกินอาหารกลางวันแล้ว อะไรเนี่ย ทำงานไปพูดถึงเรื่องของกินก็หิวสิ
Okay, I figured out what's wrong with it. It should have two wheels, not one, and handlebars. That's why you fell off of it, Dave. No handlebars.
<laughs> ผู้หญิงบอกว่าฉันต้องหาให้เจอแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าปกติแล้วไอ้รถคันเมื่อกี้มันมี2ล้อ แต่ทำไมมันมีล้อเดียวแถมมันไม่มีพวงมาลัยด้วย เจ๊ก็ต้องไปช่วยแล้วสงสัย นี่ในนี้มีอะไรอ่ะ อุ้ย กลัว กลัวเข้าไม่ได้ ทำท่าทำทางกลัว โอ้ยต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อใช้อันที่มีอยู่ข้างเดียวอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย ที่มันมีล้ออยู่อันเดียวเนี่ย ต้องสร้างเจ้าตัวนี้ให้ได้ แต่ว่าล้อเขาไม่มี อยู่แถวนี้แหละเจ๊ว่า เนี่ยโอ้ยเต็มเลยของ นี่ไงเจอล้อแล้ว
Thanks.
นะ ได้แล้ว
Yeah, that should stop it from leaning over and going around in circles all the time.
เขาบอกว่าขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วก็มันต้องเรียนรู้แหละ ที่จะหาของนู่นนี่ คือเธอก็ยืนอยู่นิ่งดูแต่หนังสือไม่เข้าไปดูก็จะไปรู้ไหมล่ะเฮ้ยให้ทำอะไร ยกของมาให้ตัดแน่เลย จริงด้วย ต้นตะบองเพชรนะจ๊ะ โอเค อ้าว อะไรสว่างสว่างเจอ handlebar แล้วค่ะ เจอที่จับแล้ว ไม่ยาก ไม่ยาก เอาไปให้ที่รถนั้นนะ
That's great. Now it looks like the picture in the instructions.
เยี่ยมไปเลย
Shoot the radar into the ground and the bone bounces the image back.
ตอนนี้ อยู่ข้างหน้าดูเหมือน ใน คู่มือแล้วจ้ะ
This program is incredible. 2 more years and we won't have to dig anymore.
Where's the fun in that?
โปรแกรมนี้ถ้าได้เครื่องนี้มาช่วยเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขุดไปอีก2ปีเลย เพราะว่าตัวขุดนี้มันเยี่ยมมาก เป็นตัว อุ้ย เป็นตัวเหมือนกับ เนี่ยคุณผู้ชม เจอละ เครื่อง สแกน เอง
That thing looks like a 6-foot turkey.
6 ฟุต เจอแล้วนะจะเจอแล้ว1ตัว อุ้ยใครมา อ๋อ มิสเตอร์คนนี้นี่เอง เจ้าของ Jurassic World โอ้ย ระวัง ระวัง โอ้ มาป่วนชัดๆเลยอ่ะ ลุงคนเนี้ย พอเลิกเล่น ลุงเจ้าของ Jurassic World มาค่ะ แต่ว่ามาทำอะไร มาติดต่ออารันทำอะไรก็ต้องไปดูกัน ก็น่าจะตามเนื้อเรื่องแหละคุณผู้ชมว่าติดต่อไป Jurassic Park กันเอง โอ้ โอ้ สร้างที่กระโดดนั่นเองอะไหน รู้สึกว่ามีอะไรสักอย่าง นี่ไง เย้ ได้อีก1อันแล้ว 3ใน4แล้วค่ะ ไม่รู้ว่า อันนี้คืออะไร
Don't worry, this should help.
อ๋อ ไม่ต้องห่วง อันนี้คือ reach higher area ก็คือกระโดดขึ้นไปได้เลย โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูเขาทำสิ มาแล้วก็ไม่ยอมดับเครื่อง ระวัง บอก shut it down Shut it down ไม่ต้องมีอะไรแน่เลย ได้2 ใน 10ค่ะ ไม่มีอะไรให้กดแฮะ เย้ True Survivor ได้เต็มแล้วค่ะ เอาเจ้ไปทำห้องน้ำเขาพัง เขาต้องไปเข้าป่าเลยดูสิ นิสัยไม่ดี ไหน อันนี้มีอะไรให้ทำ ไม่ใช่ นี่ เมื่อกี้นี่ เจ๊จะกดปุ๊บ เขาบอกเลยสัญลักษณ์ไม่ใช่คนนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ โอเค ไหน ขอสำรวจแถวนี้หน่อยสิ เข้าไปในนี้ดีกว่า ต้องมีอะไรสักอย่าง ลุงคนนั้นต้องไปรออยู่ นั่นไง
Who do you think you are?
คุณคิดว่าคุณเป็นใครอ่ะ
John Hammond.
จอห์นแฮมมอนด์
I own an island, kind of
ฉันเป็นเจ้าของเกาะ
biological preserve.
แล้วก็สิ่งที่มัน
Really spectacular, spared no expense.
เป็นสิ่งมีชีวิต
Our attractions will drive kids out of their minds.
คือ เจ้าของ Jurassic Park นั่นเอง
If I could just persuade you to sign off on the park,
ค่ะ คือเขาชวนสองคนนี้ไปที
I could get back on schedule.
่ เกาะ นั่นเอง
What kind of park is this?
เป็นประเภทแบบไหนอ่ะ
It's right up your alley.
นี่ เอายุงให้ดู ตามเนื้อเรื่องเลย ไปแล้ว ไปที่เกาะแล้ว ถ้าคุณผู้ชม สังเกตเสียงมันจะแปลกๆ
So you two, dig up dinosaurs?
ก้องๆอะค่ะ มันคือน่าจะเอาคำพูดมาจากในหนังอะ
Try to.
คาแรคเตอร์เหมือนในหนังทุกอย่างเลย
You'll have to get used to Dr. Malcolm. He suffers from a deplorable excess of personality, especially for a mathematician.
คนนี้เป็นด็อกเตอร์เหรอเนี่ย
Chaotician, actually.
เป็นด็อกเตอร์เกี่ยวกับทางด้านคณิตศาสตร์ค่ะ โอเค จบแล้วสำหรับ part แรกนะคะ ก็คือ part chapter 1นั่นเอง เอาเป็นว่าถ้าน้องๆคนไหนอยากให้เจ้เล่นอีก ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆ แล้วก็คอมเมนต์กันนะว่าอยากเห็นเจ้เล่นเกมนี้อีก เจ้ก็จะได้มีกำลังใจทำต่อ เอาเป็นว่าวันนี้เจ๊ก๊อฟก็ ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับ Lego Jurassic Park เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า